เพื่อรางวัลของพวกเราครับ เรามาเริ่มเล่นเกมกันเลยนะครับ เริ่มเล่นด้วยการนึก ลองนึกดูนะครับ นึกย้อนไปในอดีต ตั้งแต่เป็นคนป่า คนก็มีพัฒนาการมาตามลำดับครับ มาถึงยุคสุโขทัย ยุคอยุธยาครับ แล้วนึกถึงว่าในวันหนึ่งของเส้นทางเหล่านั้นครับ เริ่มมีคนที่คิดเครื่องจักรขึ้นมา เรียกว่าเป็นระบบอุตสาหกรรมครับ คือมีเครื่องจักร มีคนมาทำงาน มีสายพานการผลิต จากรองเท้าเนี่ยต้องใช้มือทำ ก็ใช้เครื่องจักรกับสายพานการผลิต ร่วมกับคนในการทำนะครับ ถึงยุคนี้นะครับ ผมเคยได้ยินครับว่าโรงงานผลิตยางรถยนต์ใช้คนน้อยมาก ทั้งหมดเนี่ยกลายเป็นสมองกล กลายเป็นปัญญาประดิษฐ์หมดแล้วนะครับ ลองไปนึกต่อเองว่าการที่อุตสาหกรรมแทรกเข้ามา AI หรือปัญญาประดิษฐ์เนี่ยได้แทรกเข้ามาในหมู่พวกเราแล้วนะครับ ที่ผมบอกต่อวิดีโอนี้ไปทุกวันครับ เพราะผมหวังพึ่งนะครับ หวังพึ่งการฉุกคิดอะไรบางอย่างของญาติชาวไทย นึกภาพที่ทำยังไงนะ จะมีเกมอะไรบ้างที่จะกลายเป็นรางวัลของตัวผมเอง ของตัวท่าน ของพวกเราชาวไทยทุกคนนะครับ อยากให้ลองนึกดูจริงๆครับ ผมเองครับไม่ใช่คนที่เก่งในด้านอุตสาหกรรม ไม่ใช่คนที่เก่งในด้านปัญญาประดิษฐ์ หรือไม่ได้เก่งในวิทยาการต่างๆ แต่ผมฉุกคิดไปถึงจุดที่เห็นครับ เห็นช่องทางที่เราจะสามารถกลายเป็นเจ้าของวิทยาการในอนาคต นึกภาพครับว่าอุตสาหกรรมเนี่ยส่งผลต่อโลกนี้ยังไงบ้าง แต่ทำให้คนในโลกนี้บางคน ซึ่งเป็นเจ้าของวิทยาการและอุตสาหกรรมเนี่ยร่ำรวยอย่างมาก ผมได้ยินข่าวมานะครับว่าคนที่พัฒนาปัญญาประดิษฐ์เนี่ยเขามีกำไรเพิ่มขึ้นนะครับถึง 900% ภายในไม่ถึงปีอ่ะรู้สึกว่าจะไม่กี่เดือนด้วยซ้ำไปนะครับ เพิ่มขึ้นนะครับ 900% นี่คือวิทยาการใหม่ล่าสุดซึ่งคลืบคลานเข้ามานะครับ ผมไม่ได้เก่งควอนตัมคอมพิวเตอร์ไม่ได้เก่งอะไรเลย แต่ผมเห็นจุดเริ่มต้น เห็นช่องทาง เห็นเกมที่เมื่อพวกเรามาเล่นกันแล้วนะครับ เราจะเป็นเจ้าของวิทยาการในอนาคต แน่นอนครับ คนไทยจะเป็นเจ้าของกิจการดีๆ คือมันอาจจะเป็นความฝันของเด็กคนหนึ่งก็คือตัวผมเองก็ได้ ที่อยากเห็นประเทศไทยนะครับ คือเห็นคนไทยมีความสุข มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ ด้วยการเสนอเกมง่ายๆให้นะครับ ลองไปนึกต่อดูนะครับ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอชุดที่ 37 ผมอัดเพื่อมาแนะนำนะครับ สิ่งที่อยากจะขอก็คือ ญาติทุกท่านครับ ญาติสามารถเข้าไปดูใน YouTube แล้วไปดูส่วนที่มันเป็นส่วนเพิ่มเติม หรือส่วนขยายนะครับ แล้วไปดูที่ playlist รางวัลชีวิตครับ เลื่อนเข้าไปดูเลยนะครับ ไปดูวิดีโอชุดที่ 38 ถ้าผมขอร้องได้นะครับ อยากจะกราบขอร้องครับ ให้ตัวท่านเป็นอีกหนึ่งคนครับ ที่บอกต่อแนะนำวิดีโอนี้บ่อยๆตลอดนะครับ ผมเคยเห็นประเทศหนึ่งครับ หลายๆประเทศเลยแหละนะครับ ที่มีทรัพยากรมากมาย มีคนน้อยกว่าประเทศไทยด้วย แต่ปัญหาก็คือชอบครับ มีความชอบที่จะให้ต่างชาติเนี่ยมาทำสัมปทานต่างๆในประเทศของตนเองสัมปทานเหมืองแร่นะครับสัมปทานการค้านะครับ มาตั้งโรงงานนะครับ เราก็เป็นนะครับแต่เราก็ยังมีวิธีการของตนเองนะครับแต่ประเทศนั้น ต้องซื้อสินค้าจากต่างชาติ จนถึงทุกวันนี้ครับ คือค่าเงินเนี่ยตกลงอย่างมากเงินเฟ้ออย่างมากนะครับแล้วไม่สามารถที่จะพึ่งพาตนเองได้ ต้องพึ่งพาสินค้าจากต่างประเทศ ผมไม่ได้บอกว่าประเทศไทยของเราแย่ขนาดนั้นแต่ผมอยากให้นึกถึงอนาคตครับ อนาคตซึ่งคนไทยเนี่ยเป็นเจ้าของวิทยาการด้านต่างๆผมไม่ได้เก่งไม่ได้รู้วิทยาการ แต่ผมรู้ช่องทางรู้เกม ที่ถ้าญาติชาวไทยมาร่วมเล่นแล้วเนี่ย จะทำให้ ญาติชาวไทยครับเป็นเจ้าของวิทยาการ เป็นเจ้าของเครื่องมือกลไกต่างๆนะครับ เป็นเจ้าของกิจการร่วมกันแบบดีๆครับแบบงดงามน่ารักแน่นอนครับในโลกในอดีตเนี่ยเราจะมีสงครามรูปแบบต่างๆสงครามการค้าสงครามที่เป็นอาวุธนะครับสงครามข้อมูลข่าวสารสงครามที่เป็นลักษณะของสงครามจิตวิทยา แต่ สิ่งที่ เสนอแนวทางนี้นะครับแนวทางนี้นะครับ ก็เพื่อ ให้ญาติชาวไทยของเรานะครับ สามารถที่จะเป็นเจ้าของวิทยาการดีๆแบบที่น่ารักแบบที่จะเป็นประโยชน์กับตัวเราเองด้วย กับสังคมด้วยนะครับแล้วก็กับโลกใบนี้ด้วย ท่านไม่ต้องเชื่อผมนะครับ แต่อยากให้ไปดูครับ ผมจะบอกต่อวิดีโอชุดที่37นี้และ38ไปบ่อยๆตลอด เพราะว่าคนทุกคนเนี่ย มีค่ามีของดีอยู่ภายในตัวอยู่แล้วนะครับ การเล่นเกมแบบนี้ ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่ง ที่จะให้เราเนี่ยเข้าไปถึงคุณค่าของดีในตนเองเป็นหนึ่งช่องทางนะครับ ไม่ใช่ว่า ญาติต้องมาทำแบบนี้ประเทศไทยถึงจะดีขึ้นเป็นอีกหนึ่งช่องทางซึ่งญาติมาลองแล้วเนี่ย ตัวญาติเองจะดีขึ้นส่งผลให้เกิดว่าเรามีครอบครัวที่ดีมีสังคมที่ดีนะครับ แล้ว ก็จะส่งผลให้ประเทศไทยดีขึ้นเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับก็กราบขอความกรุณาครับ ว่าดูแล้วนะครับ การที่พวกเราดูแล้วผ่านไปเนี่ยมันก็จะผ่านไปแต่ถ้าดูแล้วมาบอกต่อ แล้วการที่ไปบอกต่อบ่อยๆตลอดในทุกๆวัน การบอกต่อนั้น จะกลายเป็นนิสัยครับ ก็ ถามว่าในอนาคตเนี่ยประเทศไทยของเราเนี่ยจะเจริญรุ่งเรืองไหมนะครับ เราจะรอให้มีคนมาทำนายว่าประเทศไทยจะเจริญหรือว่าเราจะจงใจครับจงใจไปดูวิดีโอต่อจงใจบอกต่อ เพื่อให้ ทุกสิ่งทุกอย่างในประเทศไทยเนี่ยดีขึ้นจากสมองและมือของพวกเรา ลองนึกดูแบบ ง่ายๆแบบนี้นะครับก็เปิดใจวิดีโอนี้ผมอาจจะได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับแต่หัวใจสำคัญก็คือขอความกรุณาครับ ช่วยผมบอกต่อวิดีโอนี้หน่อย บอกต่อบ่อยๆตลอดพอผมมาอัดนะครับ มาบอกด้วยความจริงใจครับ นึกภาพครับ ตัวผมเองครับ เกิดมาครับ ผมก็อยากมีอยู่มีกินมีเล่นมีเสพอะไรที่ดีนะครับ แต่ยังไงก็หนีความตายไม่พ้น ยังไงผมก็จะตาย ถ้าเกิดว่าผมเลือกได้ที่มาบอกช่องทางดีๆให้กับญาติเนี่ย ผมก็จะบอกครับ แล้วไม่ได้บอกว่าญาติต้องมาเชื่อช่องทางของผม เพราะว่าผมทำเป็นวิดีโอไล่ไปตามลำดับ เพื่อให้ญาติเนี่ย ได้ลองไปนึกอะไรออกดีๆด้วยตนเองนะครับ ก็อยากให้ลองดูครับ ขอบคุณมากครับ